ขนาดวัดโดนทหารล้อมแต่หลวงพ่อไม่เคยทิ้งพระและครูใต้หลวงพ่อถวายปัจจัย ห้าพัน ช่วยค่าน้ำค่าไฟสามร้อยยี่สิบสามวัดทุกเดือนแล้วให้กองทุนหนุนแรงใจช่วยครูใต้มาตั้งแต่หลวงตาลำมุนถูกระเบิดรูปแรกปีสี่เจ็ดจนทุกวันนี้ยี่สิบปีหลวงพ่อก็ให้มาตลอดไม่เคยทิ้งเลยจนชาวบ้านเข้าใจที่หลวงพ่อพูดอยู่ประจำว่าพุทธบุตรต้องเป็นหนึ่งเดียวกันเหมือนดวงตะวันที่มีดวงเดียว ลูกชายโทรบอกแม่เขาจะบวชโครงการอบรมธรรมทายาทที่วัดพระธรรมกายป้าใจหายหมดเลยนะเราก็บอกถ้าลูกบวชที่ธรรมกายแม่ไม่ไปเพราะว่าความที่ไม่เคยไปได้ยินชาวบ้านนั่งด่านั่งว่าวัดอย่างนั้นอย่างนี้แต่ก่อนโอ้โหถ้าเห็นธรรมกายเนี่ยไม่ได้เลยล่ารายชื่อไล่โครงการออกเลยนะตอนนั้นเพิ่งเริ่ม ดี เอ็ม ซี ลูกชายเอาจารธรรมมาติดให้ป้าก็บอกไม่ต้องติดที่นี่แต่ลูกชายไม่ยอมลูกชายนี่เขาจะเป็นคนที่กลัวความสูงแต่เขาขึ้นหลังคาจนกระเบื้องแตกพยายามติดให้แม่ให้ได้เราคนที่เป็นแม่เห็นเขาพยายามมากเลยจนสำเร็จป้าก็ดูตอนนั้นบูชาพระเจดีย์ป้าชอบองค์พระทำไมสวยขนาดนี้เราไม่เคยเห็นเลยเกิดความสุขอยากจะนั่งสมาธิแต่นั่งไม่เป็นสองคนมันเจ็บมากเจ็บจนร้องเลยป้าบอกไม่ว่ามันจะเจ็บขนาดไหนเจ็บเท่าไหร่มึงเจ็บไปเลยถ้าไม่ครบชั่วโมงจะไม่ลุกขึ้นก็ตั้งใจมากพอนั่งนั่งมันเลยความเจ็บไปเราเกิดความสบายองค์พระที่เราเห็นในทีวีมาผุดในท้องป้าทำให้เราเข้าใจคำหลวงพ่อที่ทำไม่ได้คือเราไม่ได้ทำทุกคนทำได้ถ้าได้ทำป้าก็บอกลูกชายตกลงแม่ยอมให้ลูกบวชเนี่ย ตอนที่ลูกบวชป้าก็ไปพอเห็นขบวนพิธีบวชก็ปลื้มมากเลยคือเราไม่เคยเจอสภาพแบบนั้นคนเยอะมากแต่ทุกสิ่งทุกอย่างเรียบร้อยพอเราเห็นเราก็ศรัทธาแต่ว่าที่เห็นได้ชัดวัดธรรมกายทำอะไรอยู่น้ำท่วมบ้านป้าหลวงพ่อท่านส่งของไปช่วยทางฝั่งพระใต้ชาวบ้านสามร้อย ห้าร้อยคนหลวงพ่อก็ให้มาตลอดเลยสิ่งที่ไม่เคยรู้เขาได้รู้ตั้งแต่ใต้ถูกวางระเบิดปีสี่เจ็ดบางวัดท่านออกบิณฑบาตไม่ได้หลวงพ่อดูแลพระและครูไม่เคยทิ้งเลยเพื่อให้ท่านได้รักษาได้ดูแลจะได้ไม่ต้องทิ้งวัดลองคิดดูปัจจัย ห้าพัน และของเดือนละเท่าไหร่ที่หลวงพ่อถวายสามร้อยยี่สิบสามวัดทุกเดือนไม่ตกสักวัดหนึ่งแล้วให้กองทุนหนุนครูใต้มาตลอดยี่สิบปีหลวงพ่อไม่เคยทิ้งเลยพอได้รู้หลวงพ่อทำอะไรยังไงป้าที่ชอบมากเลยทำแบบนี้ป้าก็ถามตัวเองชีวิตเราทำอะไรเพื่อพระพุทธศาสนาบ้างป้าก็เลยลุยมาตั้งแต่นั้นเลยไม่ว่าหาอะไรป้าจะลุยทำได้ทุกอย่าง ครั้งแรกทำหน้าที่กัลยาณมิตรลงพื้นที่นิมนต์พระตักบาตรหาดใหญ่ทุกปีเลยไม่เคยขาดเลยวันป้าอยู่ชายหาดสิงหนครห้าอำเภอมีวัดอะไรบ้างป้าจะนิมนต์หมดทุกวัดสี่ร้อยถึงห้าร้อยไม่มีวัดไหนนะจะปฏิเสธเพราะว่าไม่ว่างานอะไรท่านก็รอเราอยู่หลวงพ่อถวายกฐินแต่ละวัดท่านก็ปลื้มมากมากเลยคือวัดจังหวัดที่ป้ารับบุญส่วนมากไม่มีเจ้าภาพจองหลวงพ่อเป็นประธานกฐินจะช่วยวัดละหนึ่งแสนเวลาป้าไปทอดกฐินหลวงพ่อป้าก็เลยบอกบุญจากวัดนี้ไปวัดโน้นเพราะว่าคนบ้านบ้านเวลากฐินวัดนี้เสร็จเขาจะไปวัดโน้นไปตรงนั้นเขาเจอกฐินเราตรงนี้เขาก็เจอกฐินเราแล้วเขาก็เจอป้าทุกวัดทำให้ชาวบ้านเขาสนุกสนานเหนียวแน่นเป็นหนึ่งเดียวกันสิ่งที่ดีมันก็เกิดขึ้นที่เขาไม่เข้าใจทำไมเขาเข้าใจเยอะมากเพราะชุดนี้นะตั้งแต่ว่าป้ารับบุญตรงนี้มายี่สิบปีป้าจะใส่ของป้าตลอดเลยป้ารักของป้ามากก็เราลองคิดดูเราไปทอดกฐินวัดนึงคนมาร่วมงานห้าาร้อย หกร้อยป้าจะอธิบายวัดธรรมกายทำอะไรอยู่คนที่เขาเห็นชุดนี้นะเขาก็ศรัทธาแต่ละคนเขาก็ตั้งใจฟังป้านะเหมือนปีที่แล้วป้าพาคนสามคันรถบัสเมกฐินวัดธรรมกายป้าต้องการพาคนไปชมวัดให้เขาได้เห็นตรงนั้นให้เขาเห็นตรงนี้เขาได้มาพูดถูกเห็นได้ชัดเลยแล้วทำให้คนนี่เข้าใจเยอะมากที่หลวงพ่อพูดอยู่ประจำว่าพุทธบุตรต้องเป็นหนึ่งเดียวกันเหมือนดวงตะวันที่มีดวงเดียว และตอนที่วัดโดนล้อมทางวัดมีที่นอนนอนได้ร้อยกว่าคนถ้าใครจะไปให้ไปนอนที่นู่นป้าก็ถามตัวป้าว่าเรามาเพื่ออะไรเรามาเพื่อปกป้องหลวงพ่อเพื่อปกป้องวัดเราแต่ถ้าเราไปนอนเราจะรู้ได้ไงว่าหลวงพ่อเราเป็นยังไงบ้างมันไม่ใช่แค่เราเราก็เห็นพี่น้องเรามาเยอะมากสวดมนต์กันตรงไหนก็สวดตากแดดกันเข้าไปวัดไม่ได้เพราะทหารสกัดหน้าถนนแล้วป้าวิ่งเลยคนเดียวนะวิ่งผ่าด่านทหารลอดกำแพงครับไอ้พอป้าไปสักครึ่งทางได้ป้ากวักมือมาเลยเข้ามาเท่าไหร่ป้าไม่รู้เพราะตาป้ามันพลาป้าอยู่คนแรกติดกับทหารเลยนะเอื้อมกันถึงแต่ก่อนยังเป็นลูกหลังพดลุกผดนั่งตัวจำมั่งไม่จำมั่งทำตัวเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยป้าคิดแต่ว่าเรามาเฝ้าหลวงพ่อในใจมันไม่มีอะไรแม้แต่ชีวิตเราเรายังไม่รู้เรื่องเลยว่าอะไรจะเกิดขึ้นแต่เราต้องทำให้ได้พอสุดท้ายวัดปลอดภัยดีใจมากๆเลยหลังจากนั้นป้าก็ทุ่มเทพาของเดินสี่ขาป้าก็ไม่เคยทิ้งบุญเลยป้าจะต้องถวายหลวงพ่อทุกทุกบุญแล้วเหมือนเราถวายกฐินหลวงพ่อกฐินวันนี้สำเร็จอีกแล้วนะเจ้าค่ะหลวงพ่อวันนี้ลูกทำหน้าที่ลูกที่ดีของหลวงพ่อแล้วนะลูกถวายบุญกับหลวงพ่อทุกๆบุญนะเจ้าค่ะขอให้หลวงพ่อแข็งแรงแข็งแรงเจ้าค่ะ